ครับ ก็สวัสดีทักทายมิตรรักแฟน เค เอฟ ซี ทุกท่านเนาะวันนี้ก็พอดีครับรถกลับเข้าบ้าน ก็เลยเช็คนั่นเช็คนี่เนาะสับยาง เนาะครับมันมียางไม่ดีอยู่ สองเส้นก็เลยเปลี่ยนออกก็เลยเช็คนู่นเช็คนี่ก็เลยเช็ค นี่ครับ เช็คปั๊มค่ะปั๊มล่างเนาะปั๊มคาร์ดเรียกเขาเรียกอะไร เรียกปั๊มคาร์ดครับ นะครับ เนาะก็ไม่ได้ว่าอวดรู้อวดเก่งเนาะใครรู้แล้วก็ผ่านไป เอาสำหรับคือเตือนกันครับเนาะ อย่าได้แต่ใช้ครับเนี่ย ถ้ามีเวลาก็เช็คตัวนี้บ้างครับเนี่ย เนาะบางทีเราใช้ไปนานๆครับ คาร์ดมันเริ่มสึกมันจะยันครับ คือเนี่ยครับคลาย ทำตัวเนี้ยให้ ให้มัน มันแข็งไว้ กดไม่ได้ เนี่ยครับ ตั้งให้ตัวเนี้ยมันจับขยับไปขยับมาได้หน่อยครับอย่าให้มันยันจนตึง นะครับที่สาเหตุที่เกิดจากคาดไหม้คาดอะไรอะ สาเหตุจากตัวเนี้ยครับ คือไม่ไม่มีใครสนใจ เนาะแต่ผมจะเช็คของผมถ้ามีเวลาผมจะเช็คผมเลยครับเนี่ย ตั้งให้มันขยับเดินหน้าถอยหลังได้นิดหน่อยครับ เนาะมันมันมันจะได้ไม่ คัดมันจะได้หน้าสัมผัสมันจะได้ทำเต็มที่ครับไม่อย่างนั้นมันจะเหมือนถ้ามันยันเนี่ย มันจะเหมือนเราเลียคาดไว้ตลอด เนาะก็เลยนึกถึง เค เอฟ ซี ก็เลย มุดเข้ามาใต้ท้องก็เลย ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ บางครั้งอย่ามองข้ามนะคนเราบางทีก็งานยุ่งครับไม่ใช่แล้ว บางคนอาจจะไม่มีเวลาว่างมากมายเหมือนผมผมนี่เวลาว่างเยอะ เนาะ ก็เลยถ่ายให้ดูครับเนี่ยเช็คนะครับเรื่องเล็กๆบางครั้งมันอาจจะอาย อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ เนาะคลิปนี้ก็เอาสั้นๆครับ เนาะครับก็ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแต่เห็นว่าเป็นประโยชน์เนาะบางที หลายคนอาจจะมองข้าม คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ